บ่ายๆ วันเสาร์ แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องคะ มาเด้อจ้า มากินแซ่บๆ นำกันจ้า ก่อนอื่นเฮาก็เอาหน่อไม้กับยานางไปต้มซะก่อนเด้อ หน่อไม้ก็เอามาแต่บ้าน ยานางก็เอามาแต่บ้านจ้า คั้นใส่ขวดอัดช่องฟรีซไว้ มื้อนี้ได้เครื่องมาใส่หลายๆ จ้า มีบักอึ มีเห็ดปวก มีกบ มีเห็ดหูหนูจ้า แกงไว้ถ่าชายเหวงเลิกงานจ้า มื้อนี้วันเสาร์ชายเหวงไปทำงานจ้า หากะเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานแล้วพี่น้องคะ จัดห้องย้ายตู้เย็นย้ายตู้เสื้อผ้า มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เกือบว่าแม่นสิเป็นลม มีคลิปตอนย้ายของตอนพัฒนาห้องอยู่เด้อจ้า ยังตัดบ่แล้ว เดี๋ยวสิลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง 5 นาทีพู้นพี่น้องคะ จักสิพากย์ไปจั่งใดละเด้อ จั่งสิจบ <laughs> แกงหน่อไม้มื้อนี้ได้บักอึมาใส่นำจ้า พี่อยู่ที่ทำงานของชายเหวงเพิ่นแบ่งบักอึให้เคิ่งหน่วย ปานฮู้จักว่าเฮาสิแกงหน่อไม้วันเสาร์เนาะจ้า จะแม่นลงโต <laughs> แกงหน่อไม้สูตรฉันใส่ข้าวเบือหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง มันจั่งข้นจั่งนัวจ้า มื้อนี้มาพากย์เสียงนอกสถานที่ เสียงมันก็สิเป็นแปลกๆ ไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรหรือวิธีการทำก็สิบ่ได้บอกหลายเด้อจ้าขั้นตอน เพราะว่าแกงไปแล้ว 182 รอบแล้วเด้อในเพจนี้ <laughs> ใส่หมากอึ ใส่กระดูกหมูลงไปก่อนหมู่พร้อมหน่อไม้กับยานางเลยเด้อจ้า แนวมันเปื่อยยากเนาะ ต้องใส่ลงไปก่อนเลยจ้า ใส่ปลาร้า ใส่รสดี ใส่เกลือ ขาดไม่ได้คือผงนัวจ้า หม้อฮ้อนจักหน่อยแล้วก็เติมข้าวเบือ เติมหมากเผ็ดเลยจ้า กะว่าทุกอย่างเริ่มสุกแล้วใส่เห็ดหูหนูลงไป แล้วก็ตามด้วยเห็ดปวกหนึ่งกระจาดน้อยของเรา แล้วก็โคเลโคเลทุกอย่างให้มันเข้ากัน ใส่ผักหมากบวบ ผักอีตู่ ผักเน่า ผักแมงลัก แล้วก็ผักกะแยงลงไป ป๊าด คือหลายผักแท้พี่น้องคะ บ่เป็นหยังดอก มีผักหลายก็ใส่หลาย น้ำนี่ตีแหลกมันลงไปโลดจ้า มันจั่งแกงเต็มหม้อพอดี <laughs> แกงหน่อไม้นี่มันบ่ได้ยากเด้จ้ะพี่น้องคะ ว่าแต่มีเครื่องใส่หลายๆ ใส่ลงไปเลยหลายๆ แบบรั่วๆ ให้มันแบบนัวๆ ผสมผสานกันไปเลยจ้ะ ป๊าด บัดทีนี้เทรวมกันออกมาแล้วว่าเต็มหม้อพี่น้องคะ แกงเต็มหม้อปานนี้สิกินหมดบ่น้อ กินหมดคือเก่าแหละจ้า ตักแบ่งพี่แบ่งน้องหลายห้อง ชายเหวงเลิกงานมาแล้วเฮาก็ไปอุ่นใหม่ให้เพิ่นกินจ้า เทใส่ผ้าถาดบักใหญ่พี่น้อง มาเด้อ มากินแซ่บๆ นำกันจ้า กินข้าวแล้วแล้วก็สิอาบน้ำแต่งตัวตักแกงหน่อไม้แบ่งใส่หม้อน้อยไปฝากพี่สาวอยู่บางบัวทองพู้นแหละจ้า สิไปนอนบ้านเอื้อยอยู่บางใหญ่พู้นแหละมื้อนี้ สิเอาของฝากของต้อนแนวกินบ้านเฮาที่คุณแม่ฝากมาไปปันเพิ่นกินอยู่ทางพู้นแหละจ้า แนวกินอาหารอีสานบ้านเฮา สิเอาไปฝากเจ๊ใหญ่เพิ่นอยู่ทางบางบัวทองพู้นแหละจ้า นี่แหละจ้า ชีวิตวันหยุดวันเสาร์ของเฮาก็หมดไปแล้วหนึ่งวัน เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน กวาดห้องถูห้องจัดห้องจัดห้องแล้วแล้วก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มีส่ำนี้แหละจ้า ชีวิตคนทำงาน มื้อนี้ขอโตลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอเก็บของเตรียมตัวไปนอนบ้านพี่สาวก่อนจ้า ไปแล้วพี่น้อง มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนกันส่ำนี้แหละ พอหอมปากหอมคอ พอบ่ลืมกันเนาะจ้า ได้ลงคลิปซุมื้อซุเว็นก็ฝากเบิ่งฝากแยง กดไลค์กดแชร์ให้กันแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ขอโตลาไปก่อน สวัสดีจ้า